วนำมาประกาศแก่โลกให้รู้ตามทุกพระองค์ มนุษย์จะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงโลกุตตรธรรม 46 ได้ด้วยการศึกษาตามหัวข้อธรรมทั้ง 46 ดังที่เราได้นำมาสาธยายกันอยู่นี้แล 183 ทุกวันนี้โลกุตตรธรรมได้เสื่อมสิ้นไปแล้วจริงๆ ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้จึงตรงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอานิสูตรที่ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เมื่อตะโพนที่ชื่ออนากะของพวกกษัตริย์ผู้มีพระนามว่าทสารหะได้มีแล้ว เมื่อตะโพนแตก พวกทสารหะได้ตอกลิ่มอื่นลงไป สมัยต่อมาโครงเก่าของตะโพนชื่ออนากะก็หายไป ยังเหลือแต่โครงลิ่ม แม้ฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุในอนาคตกาล เมื่อเขากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้วอันลึก มีอรรถะอันลึก เป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตธรรมอยู่ จักไม่ปรารถนาฟัง จักไม่เข้าไปตั้งจิตเพื่อรู้ และจักไม่สำคัญธรรมเหล่านั้น ว่าควรเล่าเรียน ควรศึกษา แต่ว่าเมื่อเขากล่าวพระสูตรอันนักปราชญ์รจนาไว้ อันนักปราชญ์ร้อยกรองไว้ มีอักษรอันวิจิตร เป็นของภายนอก เป็นสาวกภาษิตอยู่ จักปรารถนาฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับ จักเข้าไปตั้งไว้ ซึ่งจิตเพื่อรู้ และจักสำคัญธรรมเหล่านั้น ว่าควรเรียนรู้ ว่าควรศึกษา ศาสนาพุทธทุกวันนี้ก็คือ ความจริงตรงตามอานิสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์นั้นไว้ทุกประการ ที่อาตมาพูดว่าศาสนาพุทธทุกวันนี้ไร้มรรคผลอันเป็นโลกุตระสนิท เพราะมันเสื่อมถึงขั้นหลงเทวะ คือเทวดาที่มีตัวตน มีรูปมีร่าง เป็นอุปทาน คือยึดมั่นถือมั่นกันเพี้ยนหนักกระทั่งเป็นโอลาริกะอัตตาแล้วก็ไม่รู้ตัว เพราะไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในความเป็นอัตตาว่าเป็นตัวตนอย่างหยาบใหญ่อยู่แท้ๆ ภาษาก็คือโอลาริกะอัตตานี่แหละ ต่างไม่รู้สีรู้สาอะไรกันเลย ปล่อยให้ตนมีอัตตาหยาบนี้บงการตนเองอยู่จริง ส่วนมโนมยอัตตา อรูปอัตตานั้นยังไม่ต้องพูดถึงหรอก เพราะอัตตาหยาบใหญ่ขั้นต้นก็ไม่รู้สีรู้สากันแล้ว มันก็ต้องกำจัดอัตตาตัวต้นนี้ให้ได้ก่อน จึงจะเหลือเป็นมโนมยอัตตาขั้นกลาง เมื่อกำจัดอัตตาขั้นกลางนี้ได้อีก จึงจะเหลืออรูปอัตตาขั้นปลายให้กำจัดขั้นสุดท้าย อัตตาใหญ่ก็ยังกำจัดไม่ได้ หรือไม่ได้กำจัดนี้เองที่ยังเป็นอัตตาของเทวนิยม สำหรับผู้ไม่รู้คืออวิชชา เทวดาหรือเทวตาจึงเห็นเป็นตัวตนอยู่ในจิตแน่ๆ 184 ชาวพุทธทุกวันนี้จึงเสื่อมหนักจนกู่ไม่กลับกันแล้ว เสื่อมหนักยิ่งกว่านั้นถึงกับแต่งคำเรียกร้องเชิญชวนเทวดา ที่หลงกันว่าเป็นตัวเป็นตนอย่างสนิทแน่ใจ ขึ้นสวดกันอย่างสนุกสนานครื้นเครงอย่างไม่รู้สีรู้สา น่าสังเวชใจจริงๆ เห็นได้ชัดๆทุกวันนี้ก่อนจะสวดมนต์ทำพิธีกรรมของศาสนาพุทธ ก็สวดเชิญชุมนุมเทวดากันจริงๆจังๆ สักเคกาเมจะรูเป เสียงโหยหวนเป็นต้น ซึ่งหลงทั้งว่าการสวดมีผลจริง เรียกเทวดามาได้ จึงประพฤติกันอยู่ไม่รู้สีรู้สา สวดกันอยู่หน้าตาเฉยทุกวันนี้ และหลงทั้งความมีตัวตนของจิตของวิญญาณ จึงเป็นเทวนิยมมีตัวตนอยู่เต็มตัว เต็มที่ไม่เงยหูไม่เงยหัว ก็แน่ชัดยิ่งว่ายังหนักยังแน่นอยู่กับลัทธิเทวนิยม ที่ยังทำเช่นเดียวกันกับคนนอกพุทธชาวเดียรถีเขาทำกัน มิจฉาทิฏฐิหนักหนาสาหัสนี้จึงยากจริงๆที่จะแก้ไข เพราะล้วนพากันมิจฉาทิฏฐิอวิชชาไปด้วยกันอยู่ทั้งนั้น เป็นหมู่กลุ่มใหญ่ เป็นกระแสหลักของประเทศด้วย จึงยาก จริงๆที่ใครจะสามารถจูงดึงชาวพุทธยุคนี้ออกมาจากหลุมดำเบอร์มิวดานี้ได้ แม้จะมีผู้เป็นสยังอภิญญาจริงๆมาช่วยสืบทอดศาสนาพุทธแท้จริง มาสร้างคนเกาะกลุ่มกันขึ้นใหม่ และมุ่งมั่นทำความถูกต้องนั้นๆให้มีขึ้นมาใหม่ เพื่อรักษาความถูกต้องที่สัมมาทิฏฐิให้ช่วยพยุงศาสนาพุทธให้ยืนยาวต่อไปอีกครบ 5,000 ปี ก็มีผู้มีบารมีเดิมมารวมตัวกัน และผู้แสวงหาโลกุตตรธรรมที่สัมมาทิฏฐิถูกต้องแท้ๆมาปฏิบัติเพิ่มเติมได้ ช่วยกันประกาศธรรมต่อโลกต่อไปจริง ซึ่งมีรูปธรรมเกิดขึ้นยืนยันจริงได้ปานนั้น ก็ยังดูกันไม่ออก ทั้งๆที่หลักฐานก็มีพระไตรปิฎกที่สามารถใช้ตรวจสอบตามคำสอนคำตรัสของพระพุทธเจ้าได้อยู่ตรงๆ กับหมู่กลุ่มคนยืนยันเป็นโลกุตระชนที่เกิดขึ้นในยุคนี้ เต็มใจให้พิสูจน์ได้จริงปานนั้น ผู้ที่ยังไม่ตื่นยังหลงยึดมั่นถือมั่นอยู่กับหมู่ใหญ่ที่เป็นกระแสหลัก ซึ่งมิจฉาทิฏฐิกันหนักแล้วอย่างไม่รู้สีรู้สา ยังทำระริกระรี้กันอยู่กับความเสื่อมหนักที่เป็นกันที่มีอยู่ตามจริง อย่างไร้เดียงสาน่าสงสารจริงๆ 185 มันต้องเกิดถึงขั้นเป็นได้ด้วยตนเอง คือปัจจัตตัง แต่เพราะโลกยุคนี้ยังไม่สิ้นพุทธกัปขององค์พระพุทธเจ้าสมณโคดม จึงยังจะต้องฟื้นคืนชีพความเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาปฏิบัติ สัมมาปฏิเวทของศาสนาพุทธขึ้นมาสืบทอดความเป็นพุทธต่อไปอีกให้ได้ จึงต้องมีผู้มีปัญญาบารมีของตนของตน และผู้แสวงหาที่มุ่งมั่นจริงใจจึงจะเป็นผู้ภาคเพียรสะสมบารมีแต่ละคน ตามที่พอรู้ได้ด้วยตน เข้าใจได้เอง เพราะศาสนาพุทธต้องอาศัยปัจจัตตัง คือต้องรู้จักรู้แจ้งรู้จริงได้ด้วยตนเอง เชื่อมั่นได้เอง แม้จะมารู้ได้ทีหลัง ก็ต้องมีปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ จะให้ผู้อื่นมารู้จักโลกุตตรธรรมแทนเรานั้นไม่ได้เด็ดขาด เราต้องปฏิบัติของเราเองและบรรลุธรรมได้เอง ที่สำคัญที่สุดคือต้องสัมมาทิฏฐิ และจะสัมมาทิฏฐิได้แท้ก็ต้องได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษ หรือผู้มีสยังอภิญญาที่แท้จริง จึงจะมั่นใจได้ เพราะคุณไม่ใช่สยังอภิญญาเอง คุณก็ยังไม่ใช่สัตบุรุษแท้ เนื่องจากเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้เอง โดยไม่เริ่มจากปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ คือความรู้แบบโลกุตระที่เป็นธาตุรู้อันยิ่ง ซึ่งสามารถรู้ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้อย่างสัมมาทิฏฐิแท้จริง ความรู้นี้หากจะเรียกว่าพระเวท ก็ต้องเป็นพระเวทของพระพุทธเจ้าอย่างสัมมาทิฏฐิที่ถูกแท้ตรงจริง ไม่ใช่พระเวทของพราหมณ์ หรือแม้แต่พระเวทของเดียรถีย์ จึงจะชื่อว่าเกิดปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ ขึ้นในจิตคนผู้นั้น คนผู้จะเกิดปัจจัตตังก็คือ ผู้เริ่มมีอัญญธาตุ อัญญธาตุคือธาตุจิตที่เกิดใหม่ เป็นตัวอื่นอันแตกต่างจากธาตุรู้เดิมแบบโลกีเก่าๆที่หลงงมงายยึดอยู่แล้วนั่นเอง นี่เอง นี่คือธาตุรู้ของเราตัวใหม่ที่ไม่เหมือนความรู้ตระกูลโลกีเดิม ซึ่งโลกีเดิมก็อยู่ในวงวนของการได้ลาภยศสรรเสริญสุขแล้วเป็นสุข หรือเสื่อมลาภยศสรรเสริญก็ทุกข์ วนไปวนมาอยู่แล้วแล้วเล่าๆออกจากโลกแบบเก่านี้ไม่ได้สักที หมุนไปหมุนมาอยู่กับโลกธรรมแปดนี้ไม่ออกไปได้นั่นแหละ ผู้เกิดปัจจัตตังตัวใหม่ ซึ่งเป็นธาตุรู้แบบใหม่ 186 ผู้หลุดพ้น วิมุตติ คือผู้มีอิสระเสรีภาพที่ยิ่งใหญ่ ธาตุรู้ที่เป็นอัญญะนี้มันรู้แบบใหม่ ซึ่งเป็นการมีปัญญารู้พิเศษออกจากกรอบโลกีที่วนไปวนมาในโลกธรรมนั้นได้ จิตเป็นอิสระ ตนเองหลุดพ้นออกมามีอิสระ จิตไม่มีอาการผูกใจเป็นกิเลสอยู่ หรือยึดกับการได้สิ่งนั้น หรือไม่ได้สิ่งนั้นแล้วก็สุขหรือทุกข์ ผู้หลุดพ้น จิตก็เป็นเอกราชทั่วทั้งแผ่นดิน จิตหลุดพ้นหรือจิตหมดสิ้นความติดยึดนี้ สามัญปุถุชนก็มี ก็เกิดได้เหมือนกัน แต่มันอยู่ในบริบทของโลกีปุถุชน คนไม่รู้เรื่องของจิตวิญญาณ ไม่ได้ศึกษาอย่างเป็นกิจจลักษณะซึ่งมีความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าให้เรียนรู้ชนิดที่มีหลักสูตรวิชาการให้เรียนรู้ได้บริบูรณ์ทีเดียว ซึ่งต้องเรียนรู้ตามบทเรียนของพระพุทธเจ้าให้สัมมาทิฏฐิ และปฏิบัติให้สัมมาปฏิบัติ จึงจะเกิดสัมมาปฏิเวธผล สัมมาปฏิเวธที่สมบูรณ์ได้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่อุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทุกพระองค์ คือพระผู้ทรงประกาศความตรัสรู้ของพระองค์ต่อโลกมนุษย์ให้ได้รู้ แล้วผู้คนก็เรียนรู้ปฏิบัติตามให้เกิดปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิได้ตาม โดยหลักสามเส้าแห่งการศึกษา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นหลักใหญ่สำคัญที่สุดที่ผู้ศึกษาต้องสัมมาทิฏฐิในการเรียน และสัมมาปฏิบัติ จึงจะสัมมาปฏิเวธ ด้วยความเป็นเทวะและอเทวะที่ยิ่งใหญ่ ถ้ามิจฉาทิฏฐิก็จะหลงเทวะเป็นเทวดาที่มีตัวตน ยังไม่มีภูมิถึงขั้นเทวธรรม ยังหลงความเป็นเทวดาอยู่ เทวะคือสอง ซึ่งจะเรียนรู้ได้ด้วยธรรมะสองเป็นคู่ๆไปเสมอ ด้วยพยัญชนะหรือภาษา กับสภาวะธรรมซึ่งเป็นธรรมะสอง แล้วต้องทำธรรมะสองให้เป็นธรรมะหนึ่ง และเป็นศูนย์ที่วิเศษต่อไปตามแบบพุทธ ผู้ทำได้จึงชื่อว่าอเทวนิยม ผู้ยังทำไม่ได้ก็ยังคงเป็นเทวนิยมอยู่ คือยังมีหมุนวนอยู่กับทุกข์สุขที่เป็นธรรมะสองของนรกสวรรค์ไปตราบที่ยังอวิชชาที่ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง ผู้ยังติดสุข ยังมีทุกข์ จึงคือผู้ยังไม่มีอิสระเสรีภาพที่ยิ่งใหญ่แม้เบื้องต้นขั้นโสดาบันที่หลุดพ้นจากอบาย 187 เทวนิยมคือผู้ไม่มีศูนย์ ไม่ทำศูนย์ จึงไม่มีนิพพาน ผู้ไม่ได้ศึกษาหลักสูตรของพุทธศาสนาให้สัมมาทิฏฐิ แล้วเริ่มเรียนสัมมาปริยัติจริง แม้จะสัมมาปริยัติแต่ไม่ปฏิบัติให้สัมมาปฏิบัติ ก็จะไม่เกิดสัมมาผลได้แท้ ต้องสัมมาให้ได้ทุกธรรมะ ทุกเส้า กระทั่งบรรลุสัมมาปฏิเวธ ซึ่งเป็นธรรมะสามเส้า ถ้า